สวัสดีครับ แล้วก็มาพบกับผมอาจารย์ซุปสุภชัย ตั้งยริศผู้จัดการฝ่ายขายและเทคนิคของบริษัทยังซัน YS อีกแล้วครับ เรามากกว่าไฟในเฟอร์ เราให้คำปรึกษาและจำหน่ายอุปกรณ์ไฟ built-in ทุกชนิด และนี่ครับกระจก Smart Mirror สำหรับ อี พี เก้าสิบสาม ครับ ที่ผมบอกไปแล้วว่าผมจะมาแบ่งปันในเรื่องของ เจ็ด ข้อที่เรา YS ยังซันใช้เลือกในการออกแบบกระจก Smart Mirror ให้กับคุณนะครับ อันดับแรกเลยครับ กระจก Smart Mirror ของยังซันสามารถตัดได้ทุกขนาด กว้างคูณยาว อ่ะ กว้างคูณสูงนะครับ คุณต้องการขนาดกระจกแค่ไหนเราสามารถ cut to size ให้คุณได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงเหลี่ยม ทรงกลม ทรงรี แคปซูล จะชิ้นเดียวในหนึ่งสวิตช์ สองชิ้นมีหนึ่งสวิตช์ สามชิ้นมีหนึ่งสวิตช์ ทำได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้น ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับ คุณจะได้กระจกที่เป็นกระจก cut to size ได้เลย สองครับ คุณสามารถทำกรอบได้ ไม่ว่าจะเป็นกรอบอลูมิเนียม กรอบสแตนเลส ไปจนถึงกรอบเหล็ก และเราสามารถทำได้ทุกรูปแบบ custom เลยครับ คุณจะมีหูบนหูล่าง ขอให้ติดต่อเข้ามาเราพยายาม support คุณทุกรูปแบบ ข้อที่สาม คุณสามารถเลือกแสงไฟครับ แสงอะไรก็ได้ คุณต้องการ warm ต้องการ cool ต้องการ day เราทำให้คุณได้หมดนะครับ คุณต้องการอยู่ตรงไหนไฟอยู่ด้านข้างด้านหน้าทำได้หมดนะครับ ข้อที่สี่ครับ คุณจะได้รับพรีเมียมเซนเซอร์ครับ เซนเซอร์พรีเมียมแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ present ให้คุณดูว่าเซนเซอร์ที่มันพรีเมียมและทำให้กระจกที่เราเรียกว่า Smart Mirror ของคุณเนี่ยทำให้มันดูว้าวอย่างไรได้นะครับ ข้อที่ห้า สิ่งที่เราเลือกใช้ก็คืออุปกรณ์ไฟทั้งหมดที่มีคุณภาพ เนื่องจากเราเป็นบริษัทจำหน่ายไฟในเฟอร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไฟเส้น LED Strip Light นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์เซ็นเซอร์หรือแม้แต่หม้อแปลงที่รีวิวเมื่อ อี พี เก้าสิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าของที่อยู่หลังกระจกมีคุณภาพแน่นอนนะครับ และข้อหกครับ ที่เป็นสิ่งสำคัญก็คือกระจกเองเราใช้กระจกอาซาฮี มีมอกมีมาตรฐานอุตสาหกรรมครับ และหนา ห้า มิลเต็ม เพราะฉะนั้นคุณภาพของกระจกและประดอดด้านหลังไม่ต้องกังวลครับ มันได้คุณภาพแข็งแรงและที่สำคัญส่องออกมาแล้วสวยงามเรียวแท้จริงแน่นอนไม่เหมือนกระจกที่นำเข้ามาหรือขายอยู่ตามโมเดิร์นเทรดนั่นเองนะครับ และข้อที่เจ็ดครับ สิ่งที่คุณจะหายห่วงอย่างที่บอกไปแล้วก็คือการรับประกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเป็นบริษัทที่ผลิตกระจกในประเทศไทย คุณไม่ต้องกลัวครับเรื่องการรับประกันยังซันอยู่แถวแยกประเวศไม่ไกลจากสวนลอสวนหลวงรเก้าเรารับประกันหนึ่งปีเต็มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณกังวลได้ว่ากระจกคุณจะไม่โดนทอดทิ้งนะครับ คุยกับผมได้ตลอดเวลา คุยกับ YS ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนี่คือ เจ็ด ข้อที่ยังซันเป็นผู้ออกแบบและผลิตกระจก Smart Mirror ให้กับคุณไปติดตั้งได้อย่างง่ายดายและมีฟังก์ชันหลากหลายครับ เพราะฉะนั้นเรากลับมารีวิวสั้นๆหลังคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดู หก ช่องแสงที่ ผมอาจารย์ซุปได้ ทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ อันดับแรกเลยสวิตช์ครับ ข้างหลังมี Standby Light สีน้ำเงินเห็นไหมครับ แค่ยังไม่เปิดก็ดูพรีเมียมดูว้าวแล้ว สัญลักษณ์ของสวิตช์มีทั้งวงกลมและสี่เหลี่ยม คุณสามารถเลือกได้ตามลักษณะของกระจกหรือความชอบนะครับ และ Standby Light คุณสามารถดับมันก็ได้ในกรณีที่มันอยู่ที่ Walk-in Closet หรือข้างที่นอนของคุณแล้วคิดว่ามันจะแยงตาของคุณนั่นเองนะครับ กดอีกทีหนึ่งแต่อีกทีหนึ่งก็สามารถกลับมาได้นะครับ Standby Light นะครับ อ่านะครับอ่าแตะหายนะครับ แตะค้างเพื่อให้มันกลับมาโอเคนะครับ และกดหนึ่งครั้งครับ สามารถเปิดแสงออกมาได้ เพราะฉะนั้นแสงที่จะอยู่หลังกระจกและออกมาที่ช่องแสงเราเลือกได้หมด Warm Cool Day ขอให้คุณบอกเรามานะครับ และอย่างที่บอกครับ การพ่นทรายเป็นสิ่งสำคัญของความสวยงามที่แสงจะออกมาจากกระจกทำให้แสงสวยทำให้ไม่เห็นเม็ด LED ด้านในนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อันที่สองครับ เราสามารถเลือกฟังก์ชันที่สามารถ dim หรือหรี่ไฟได้นั่นเอง แตะค้างเห็นไหมครับ ว่ามันจะสามารถหรี่ลงไปได้ แตะค้างแค่ไหนก็หรี่เท่านั้น และที่สำคัญความอัจฉริยะของเขาครับ เมื่อดับไปแล้วแล้วเราเปิดครับ มันจะจำที่แสงเดิมนะครับเดี๋ยวผมหรี่ให้มันเบาๆนะครับ แล้วผมปิดเนาะ ปิดครับ เปิดมาอีกครั้งก็จะจำที่แสงเดิม เป็นไงล่ะครับ พรีเมียมแค่ไหนนะครับ ต่อมาครับ เราสามารถดีไซน์วงจรให้เป็นสามปุ่มอ่าปุ่มเดียวแต่สามารถเลือกสามแสงได้เห็นไหมครับ หรือเราสามารถแยกปุ่มในการ control เขาก็ได้ ขอให้เพียงแค่บอกความต้องการของคุณมานะครับ ต่อมาครับสามารถมีบลูทูธได้ด้วยนะครับ คุณจะมีกระจกที่มีไฟและมีบลูทูธได้ด้วยนะครับพอดีอัดโทรศัพท์อยู่อาจจะไม่ได้มีเสียงมาแต่ลำโพงครับ เราจะ built in อยู่ตรงนี้ครับนะครับ เราจะ built in ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกกระจกที่มีบลูทูธและลำโพงเสียงออกมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ถ้าเป็นห้องเล็กๆแคบๆห้องน้ำแคบๆไม่แนะนำเพราะเนื่องจากฟังแล้วอาจจะไม่ได้รู้เรื่องนะครับ ต่อมาครับเป็นเซ็นเซอร์มือโบกครับที่เป็นฟังก์ชันตัวใหม่ออกมาขายดีมากๆ เพียงแค่คุณโบกนะครับปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เพียงแค่คุณโบกหนึ่งครั้งครับ คุณก็จะมีไฟออกมาที่ช่องแสงโบกอีกหนึ่งครั้งครับ ก็จะดับไปนะครับ เช่นเดียวกันครับ คุณโบกเปิดนะครับ คุณเอามือบังค้างเอาไว้ คุณก็จะสามารถ dim หรี่ไฟให้สว่าง หรือหรี่ได้นะครับ และเช่นเดียวกันครับ เมื่อคุณดับมันก็จะจำแสงเดิมครับ เป็นไงล่ะครับ ทัช touchless คุณมือเปียกน้ำอยู่นะครับ คุณตื่นมากำลังขยี้ตาอยู่ไม่อยากให้มันมีเชื้อโรคเข้ามา คุณก็ใช้มือโบกในการเปิดปิดไฟได้นะครับ และคุณสามารถต้องการนาฬิกาอุณหภูมิก็สามารถแจ้งเรามาได้นะครับ และเช่นเดียวกันครับ ต้องการไล่ฝ้าก็สามารถบอกได้ เพราะห้องน้ำบางคนเป็นห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีฝ้าขึ้นก็สามารถบอกเราได้นะครับ ว่าต้องการไล่ฝ้า และนี่คือฟังก์ชันทั้งหมดครับที่ยังซัน YS เลือกสรรมาให้กับคุณ ทำให้กระจก Smart Mirror ของคุณอัจฉริยะมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือ เจ็ด ข้อที่ อยากให้คุณพิจารณากระจก Smart Mirror กับยังซัน เหมือนเดิมครับ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ มีเพื่อนเป็นเจ้าของบ้านแชร์เพื่อน มีเพื่อนเป็นผู้รับเหมา built-in แชร์ผู้รับเหมา built-in และเชื่อว่ามันจะเป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่คุณเลือกกับ YS แล้วไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วเจอกันใน อี พี หน้ากับ YS อาจารย์ซุปนายช่างอุปกรณ์ไฟเฟอร์สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ